สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับคุณครูโสมสุดาเพชรานนท์ หรือว่าครูโสมของนักเรียนนั่นเองนะคะคิดถึงกันไหมคะสำหรับการเรียนออนไลน์ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ คุณครู ก็สอนออนไลน์อีกเช่นเคยนะคะให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะ ด้านท้ายนะคะคุณครูจะมี ใบงานให้นักเรียนได้ทำด้วยนะคะ ตั้งใจนิดนึงนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนอยู่ในมาตรากมนั่นเองค่ะคุณครูจะ สอนเรื่องมาตรากมก่อนอื่นนะคะให้เรามาดูตัวชี้วัดกันก่อนค่ะ ตัวชี้วัดค่ะอยู่ในมาตรฐานท 1.1 นะคะป 3/1 อ่านออกเสียงคำข้อความเรื่องสั้นๆและบทร้อยกรองง่ายๆได้ถูกต้องคล่องแคล่วค่ะและมาตรฐานท 4.1 ป 3/1 เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำนั่นเองนะคะ นี่คือตัวชี้วัดค่ะเราต้องทราบตัวชี้วัดกันก่อนว่าเราเรียนทำไมเราเรียนแล้วได้อะไรนะคะ ก่อนอื่นค่ะฟังเพลงกันก่อนนะคะใคร อยากจะเต้นนะคะออกมาเอ็กซ์ไซส์ด้วยนะคะพร้อมไหม พร้อมแล้วลุกขึ้นเลยนะคะแล้วก็ฟังเพลงไปกับคุณครู มีท่าประกอบด้วยนะคะขอบคุณ ครูประภาสีนะคะเลพลด้วยนะคะจากโรงเรียนวัดป่าแดงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต3ด้วยค่ะส่งมอบเพลงมาตรากมมาให้นักเรียนนะคะออกเอ็กซ์ไซส์กันก่อนที่จะเริ่มเรียน พร้อมไหมคะ ลุกขึ้นมาเต้นเลยค่ะ ใครอยากสวยลุกขึ้นเลยค่ะ
มาเร็วมามาพวกเราเรียนคำแม่กม ชมคมลงคำแม่กมมีมอสะกดเอ่ยมาเร็วมามาพวกเราเรียนคำแม่กม ดมจมอมคำแม่กมมีมอสะกดเอ่ย มาเร็วมาเร็วมามาพวกเราเรียนคำแม่กม ชมคมลงคำแม่กมมีมอสะกดเอ่ยมาเร็วมาเร็วมามาพวกเราเรียนคำแม่กม ดมจมอมคำแม่กมมีมอสะกดเอ่ย
ขอบคุณมากๆด้วยนะคะสำหรับคุณครูประภาศรีเลพลนั่นเองนะคะส่งมอบเพลง มาตรากมมาให้พวกเราได้เต้นได้ออกเอ็กซ์ไซส์ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะคะ เปิดเรียน <laughs> มาเต้นให้คุณครูดูด้วยนะคะใครมาเต้นให้ดูก่อนเดี๋ยวคุณครูจะมีรางวัลให้นะคะไปซ้อมเต้นด้วยนะจ๊ะ มาตรากมจ้านักเรียนค่ะ มาตรากมนะคะ แน่นอนค่ะมาตรากมอะไรสะกดคะ มอม้าค่ะมอม้าตัวเดียวเท่านั้นนะคะเป็นคำที่ผสมด้วยสระต่างๆนะคะใน มาตรากอกานั่นเองนะคะ แล้วก็มีมอม้าเป็นตัวสะกดอยู่ด้านหลังนะคะเป็นตัวสะกด อย่างเช่นคำว่า กระหม่อม คำราม จริยธรรม ชมรม ถล่ม ทนุถนอม ทิม ทุ่ม บรรทม บังคม เปรมปรี พฤติกรรม ภิรม แยม หยาม อาสมนะคะมอม้าอยู่ด้านหลังนะคะมอม้าอยู่ด้านหลังเป็นตัวสะกดนะคะนักเรียนจำได้เลยนี่คือมาตรา กลมนะคะง่ายไหมนักเรียนค่ะง่ายเนาะมาตรากลมมอม้าตัวเดียวค่ะสะกดอยู่ด้านหลังค่ะ นักเรียนค่ะ มาดูตัวอย่าง นะคะ นี่เห็นไหมคะตัวสีฟ้าๆที่นำมาฝากนักเรียนในวันนี้นะคะคำว่าร่มมอม้าเป็นตัวสะกดค่ะ คำว่าซ่อม ซ่อมช้อนซ่อมซ่อมเขียนแบบนี้นะคะ ซอเสือไม่ใช่ซ่อมซอโซ่อันนั้นซ่อมแซมนะคะนี่ซ่อมช้อนซ่อมเขียนแบบนี้ค่ะมอม้า นะสะกดด้วยตัวสีฟ้าๆนะคะนั่นคือ มอม้าสะกดมาตรากลมค่ะพัดลม นะคะ ชมพู่ ชมพู่น่ากินเนาะ <laughs> เข็ม เข็มโคมไฟ บ้านเรามีโคมไฟนะคะ ส้มส้มเปรี้ยวหวานทานได้ไหม มีวิตามินซีนะคะ ไอศครีมไอศกรีม มอม้า ไอศกรีมไม่ใช่กอไฟนะคะกอไก่เห็นไหมคะไอศกรีมมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะเขียนแบบนี้นะคะไอศกรีม ต่อไปค่ะสนามกีฬาสนาม มอม้าเป็นตัวสะกดค่ะมะขาม มะขามนะคะเปรี้ยวหวานชอบกิน มะขามหวานเนาะมะขามเปรี้ยวเอาไว้ทำน้ำพริกได้เนาะ <laughs> มีคลิปวิดีโอมาฝากนักเรียนค่ะมาตรากลมในวันนี้ไปฟังกันเลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาพูดคุยกับคุณครูต่อในช่วงต่อไปนะคะฝึกอ่านกันให้สนุกค่ะ
แม่กม คือคำที่มีเสียงม เป็นตัวสะกด ฝึกอ่านสะกดคำในแม่กม ชาม มาจาก ชอช้าง ประสม สระอา และ มอม้า อ่านว่า ชอ อา มอ ชาม ขิม มาจาก ขอไข่ ประสม สระอิ และ มอม้า อ่านว่า ขอ อิ มอ ขิม เทียม มาจาก ทอทหาร ประสม สระเอีย และ มอม้า อ่านว่า ทอ เอีย มอ เทียม หอม มาจาก หอหีบ ประสม สระอ และ มอม้า อ่านว่า หอ อ มอ หอม โสม มาจาก สอเสือ ประสม สระโอ และ มอม้า อ่านว่า สอ โอ มอ โสม
สู้ๆนะคะ
ยืม มาจาก ยอยักษ์ ประสม สระอือ และ มอม้า อ่านว่า ยอ อือ มอ ยืม ฝึกอ่านคำหรือกลุ่มคำในแม่กม ตีขิม ชุมนุม มูมมาม โคมไฟ มอมแมม มะยม คำราม ยอมตาม มะขาม
ขอบคุณสำนักพิมพ์เอ็มพันด้วยนะคะที่ส่งมอบคลิปวิดีโอดีๆมาให้กับนักเรียนในวันนี้ค่ะ อย่าลืมค่ะมาตรากมค่ะสะกดด้วยมอม้านั่นเองนะคะมอม้าเป็นตัวสะกดตัวเดียวนะคะคุณครูมีใบงานไหมนักเรียนได้ทำกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ มาดูใบงานของเราค่ะแบบฝึกหัดมาตรากมชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะคำชี้แจงค่ะเลือกคำที่กำหนดเติมลงในช่องว่างให้สมบูรณ์ ง่ายไหมนักเรียนว่าง่ายเนาะ มีคำว่าอะไรบ้าง นักเรียนดูเองนะคะมีคำว่าอะไรบ้างเอาคำพวกนี้ นะคะ แล้วก็มาใส่ในประโยคด้วยกัน10ข้อนี้ ทำลงในสมุดเช่นเคยค่ะทำลงในสมุดนะคะย้ำว่าทำลงในสมุดค่ะเขียนคำชี้แจงเขียนคำต่างๆแล้วก็ลอกโจทย์ ทั้ง10ข้อนะคะแล้วก็เอาคำพวกนี้มาเติมในช่องว่างนี้อย่างเช่นข้อ1คนไทยมีอัธยาศัยไมตรีจุดๆๆแจ่มใส นักเรียนจะเอาคำอะไรมาใส่ในนี้ นะคะ ในประโยคตรงนี้ ข้อ2ชาวบ้านในจังหวัดศรีสะเกษนิยมปลูกจุดๆแดงเป็นอาชีพปลูกอะไรล่ะ ปลูกอะไรลองดูนะคะแล้วก็นำมาใส่ในนี้ ปลูกอะไรคะ เสริมหลังฤดูเก็บเกี่ยวนะคะ เอาอะไรมาเติมข้อ3แม่ค้าพบธนบัตรจุดๆจากกลุ่มมิจฉาชีพมาซื้อสินค้า พบอะไร ธนบัตรอะไรนะคะ นำคำพวกนี้มาใส่นะคะ มีด้วยกัน10ข้อให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะย้ำว่าทำลงในสมุดค่ะ อย่าลืมนะคะนักเรียนค่ะนักเรียนที่รักของคุณครูอย่าลืมทำ ใบงานของคุณครูนะคะ เจอกันใหม่ค่ะในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้คุณครูโสมสุดาหรือว่าครูโสมต้องลานักเรียนไปก่อนนะคะสำหรับเรียนออนไลน์ในวันนี้ ใครมีอะไรสงสัยก็ไลน์มาถามคุณครูหรือว่าใส่ไว้ในล่าง YouTube ได้นะคะว่ามีอะไรรายงานตัวด้านล่าง YouTube นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ไม่รายงานตัวในไลน์นะคะเจอกันใหม่กับการเรียนออนไลน์กับคุณครูโสมนะคะสำหรับวันนี้ต้องบอกว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย